สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก by G2 นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านท่าโพค่ะ หมู่1ตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งแปลงนี้นะคะมันเป็นที่ที่ เป็นสวนสักทั้งแปลงเลยค่ะ ซึ่งอายุของสักนะคะก็ 5 ปีอัพแล้วค่ะ สำหรับแปลงนี้นะคะก็เราก็จะขับรถเข้ามาในหุบเขากันสักนิดนึงนะคะ ซึ่งห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณ 4 กิโลค่ะ ห่างจากเพื่อนบ้านนะคะที่เขาปลูกเป็นบ้านสวนนะคะ ก็ห่างอยู่สักประมาณ 100 เมตร ที่ดินแปลงนี้นะคะ บริเวณรอบข้างก็จะเป็นภูเขาหมดเลยค่ะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนะคะอยู่ที่ 40 เมตร ก็สำหรับแปลงนี้นะคะขับรถเข้ามาได้ง่าย ๆ แต่ทั้งหมดนะคะ เป็นถนนลูกรังทั้งหมดเลยค่ะ เหมือนเราขับรถเดินทางเข้าหุบเขายังไงอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปที่หน้าแปลงกันนะคะ ซึ่งจะขับรถไปอีกแค่เล็กน้อยก็ถึงหน้าแปลงแล้วค่ะ อันนี้คือเพื่อนบ้านนะคะทำบ้านแบบบ้านได้ดีมากเลย น่าจะอยู่แบบอยู่เลยนะคะ เพราะบ้านสวยค่ะ และทำไว้ดีมากๆเลย สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ สภาพของพื้นที่ก็จะเป็นดินลูกรังค่ะ ที่เห็นอยู่ลักษณะเป็นเหมือนเป็นภูเขานะคะ ลักษณะเป็นภูเขาแบบสลับซับซ้อน ซึ่งพื้นที่ก็ไม่ได้เป็นเนินเป็นอะไรค่ะ พื้นที่ก็จะไล่ๆระดับกัน ก็ในแปลงนะคะจะเป็นต้นสักทั้งแปลงเลยค่ะ ก็ประมาณสักต้นเท่าขานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะจะเป็นต้นที่คือเขาตัดตอไปละ แล้วก็ต้นใหม่ขึ้นมา อายุของสักนะคะก็อยู่ประมาณสัก 5 ปีค่ะ หลักเขตแนวเขตชัดเจนนะคะ มีการรังวัดสอบเขตแล้ว ซึ่งขนาดความยาวนะคะ ของแปลงนี้ก็จะอยู่ที่หน้ากว้าง 40 เมตรค่ะ ยาวถึงด้านในนะคะ ระยะอยู่ที่ 117 เมตรนะคะ เอกสารก็เป็นเอกสารโฉนดนส4คุดแดงนะคะ เลขที่ 21428 ค่ะ ขนาดของเนื้อที่อยู่ที่ 2 ไร่กับ 82 ตารางวานะคะ ขายยกแปลงเพียงแค่ 200,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่า ในบริเวณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบเลย แล้วก็มีเพื่อนบ้านห่างไปอยู่ที่ 100 เมตรนะคะ ระยะทางการเดินทางเข้ามาจากตัวหมู่บ้านก็ระยะทางประมาณอยู่ที่ 4 กิโลเมตรค่ะ ก็สำหรับแนวด้านข้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงนี้กัน ซึ่งการเดินทางเข้าออกของแปลงต้องแจ้งเลยนะคะแบบว่าต้องแรลลี่เลยนะคะ ข้างตอนพอขับรถเข้ามาค่ะ มันเป็นช่วงฝนเนาะคือ รถไม่ติดนะคะ สามารถขับรถยนต์ได้มอเตอร์ไซค์ได้รถเก๋งได้เข้ามาได้หมดเลย แต่เพียงแต่ว่าทางอ่ะมันจะเป็นหลุมๆแบบนี้ค่ะ แล้วมีน้ำขัง ก็ขับรถเข้ามาก็จะแบบได้ลุ้นๆนิดนึงว่าโอ้ยฉันมาแรลลี่หรือเปล่าประมาณนั้นเลยนะคะแนวเขตนะคะของด้านซ้าย ตรงนี้นะคะก็จะมีเสาหลักเขตอยู่ค่ะ แนวก็จะยิงตรงถึงด้านหลังเลยนะคะ ก็สามารถขอดูรูปโฉนดได้ ซึ่งเราเดินเลยลงไปอีกนิดนึงก็จะไปเห็นภูเขาอยู่ด้านล่างเลยค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ เอกสารโฉนดนส4คุดแดง รังวัดสอบเขตเรียบร้อยนะคะ แนวเขตชัดเจนเลย ติดถนนนะคะ เป็นถนนสาธารณประโยชน์ค่ะหน้ากว้าง 40 เมตรนะคะ การเข้าออกเข้าถึงแปลงที่ดินได้อย่างสบายๆ ก็เนี่ยค่ะ หลังจากที่เรามารังวัดสอบเขตเราไม่ได้เข้ามาดูแลต่อเลยนะคะ พื้นที่ก็ไม่ได้รกอะไรเลยค่ะ เป็นต้นไม้ล้มลุกที่ขึ้นอยู่แบบบางๆอยู่นะคะสำหรับท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ ในราคาเพียงแค่ 200,000 บาทเท่านั้นค่ะ ก็ติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0623941698 แล้วก็เบอร์ 062541 <laughs> ลืมเบอร์โทร <laughs> 0625416224 นะคะ แล้วก็ 0623941698 ค่ะ ก็สามารถกดติดตามเพจของเราได้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจกดเบอร์หาเราปิดจองได้เลยค่ะ